กลับมาคุยกันต่อค่ะสิริวัลนพรัตน์ปุ้มอยู่ตรงนี้ในทุกจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะคะกับฟ้าใส by สิริวัลแล้วก็จะมีกูรูมีวิทยากรที่น่าสนใจมาพูดคุยกับเราส่วนช่วง แปดนาฬิกาถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเราก็จะคุยกันเรื่อง เอส เอ็ม อี Startup แล้วก็ coaching ต่างๆแต่วันนี้ตอนนี้วันจันทร์พี่กวีจงกิจถาวรผู้สื่อข่าวอาวุโสอยู่กับเราเมื่อสักครู่ตอนก่อนพักฟังโฆษณาเราพูดถึงความสำคัญในการเชื่อมโยงการเดินสายพูดง่ายๆนะถ้าภาษาบ้านๆก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเนี่ยก็ต้องไปทำการหารือหลายๆอย่างและถ้าใครติดตามจะรู้ว่าตอนนี้เรื่องสายการบินในประเทศไทยเรื่องเส้นทางการบินจากตะวันออกกลางมาไทยเนี่ยกำลังถูกหยิบยกหารือเป็นเรื่องใหญ่ด้วยนะคะเพราะนั่นหมายถึงความหวังของการท่องเที่ยวที่จะมาในประเทศไทยแต่เรื่องหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันอีลอน มัสก์เจ้าพ่อรถยนต์เทสลาเจ้าพ่อรถ อี วี ที่ประกาศว่าจะซื้อ Twitter ล่าสุดก็ระงับชั่วคราวบางคนก็วิเคราะห์เยอะอย่าง ซี เอ็น บี ซี สำนักข่าวต่างประเทศที่ทำเรื่องเศรษฐกิจโดยตรงก็ออกมาพูดเลยว่าที่เป็นเช่นนี้เนี่ยเพราะว่าอีลอน มัสก์ต้องการจะทุบราคาหุ้นของ Twitter แล้วก็ต้องการซื้อในราคาที่ถูกส่วน ซี อี โอ Twitter ก็บอกว่าเต็มตอนนี้เตรียมหาทางเจรจากันแล้วก็เชื่อว่าจะจบลงได้แต่เขาก็เตรียมไว้หลาย scenario มากไม่มีอะไรแน่นอนในโลกใบนี้นะคะอีลอนโพสต์ว่าจะซื้อจะซื้อสุดท้ายระงับไว้ก่อนแต่บางคนก็มองไปถึงเหรียญลูน่าหรือว่า ยู เอส ที ที่ตกลงจนกระทั่งเงิน สี่พัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหายไปในพริบตาวันเดียวแล้วก็มีข่าวว่ามีคนเสียชีวิตฆ่าตัวตายเพราะว่าหมดตัวการลงทุนมีความเสี่ยงการตัดสินใจเรื่องอะไรก็ตามไม่ใช่เรื่องง่ายนั่นแค่บุคคลเพราะฉะนั้นเรื่องระหว่างประเทศยิ่งละเอียดอ่อนหนักขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นตอนนี้ขออนุญาตพักเรื่องพวกนั้นแล้วกลับมาคุยกับพี่กวีต่อพี่กวีคะตอนก่อนจะฟังโฆษณา พี่กวีชี้เราเห็นถึง โอกาสของประเทศไทยในบางมิติที่สื่อลืมวิเคราะห์หรือลืมให้ความสำคัญเชิญต่อเลยค่ะ
คืออย่างนี้ครับที่น่าสนใจก็คือว่าบทบาทไทยในเวทีการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าข้อมูลเนี่ยคนส่วนใหญ่เข้าไม่ถึงประเด็นที่สองเนี่ยสื่อมวลชนก็ไม่ได้หยิบมาวิเคราะห์ประเด็นที่สามก็คือว่าสื่อต่างประเทศก็ไม่ได้สนใจนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเอ่อเวลาข้อมูลเกี่ยวกับข่าวสารต่างประเทศเนี่ยเรามักจะแปลมาจาก สำนักข่าวนะครับหรือบทความหรือคลังสมองต่างๆของต่างประเทศนะครับเราไม่ค่อยกล้าคิดเองนะครับเรามักจะเอาฝรั่งมาแล้วก็มาตีความหมายมาขยายความผมเองเอ่อเห็นว่าเราจะต้องส่งเสริมนะครับพวกเรากันเองนะครับแล้วก็ให้มีคลังสมองมากขึ้นในการที่จะผลิตความคิดดั้งเดิมโดยเน้นถึงสภาพสิ่งแวดล้อมนะครับภูมิรัฐศาสตร์ภูมิเศรษฐกิจของไทยเองไม่ใช่ยืมเอาสิ่งที่สหรัฐพูดแล้วก็เอามาแปลแล้วก็มาใส่ความคิดเห็นตัวเองว่าเป็นของตัวเองนะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่าเราควรจะหลุดจากไอ้ ห่วงโซ่นี้ได้แล้วนะครับเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย มีการพัฒนาแล้วก็มีนโยบายต่างประเทศนะครับซึ่งเป็นเอกเทศมีอิสระมาเป็นเวลานานแล้วก็เอาตัวรอดมาได้ตลอดเวลาเราวิเคราะห์เกี่ยวกับบทบาทไทยนะครับควรจะใช้ข้อเท็จจริงแล้วก็ตั้งอยู่บนข้อมูลที่เป็นจริงไม่ใช่มโนกันเองซึ่งมีอยู่บ่อยครั้งนะครับก็ไม่ได้เป็นการ ติเตือนอะไรเพียงแต่ว่าเวลาวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับนโยบายต่างประเทศนะครับผมเอ่อเวลาดูต่างประเทศเนี่ยนะครับอย่างเช่นประเทศสิงคโปร์เนี่ยสื่อมวลชนเขาเวลาวิเคราะห์ต่างประเทศเขาจะระมัดระวังมากนะครับถ้าพูดอะไรผิดนะครับมีหวังมีเรื่องแน่นอนนะครับในประเทศไทยเนี่ยเรามีเสรีภาพในการแสดงออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการ พูดถึงนโยบายของรัฐบาลนะครับมีมากมายแต่หลายๆอย่างที่พูดถึง ประเด็นเรื่องแนวทางต่างประเทศเนี่ยมันไม่มีข้อเท็จจริง มันไม่มีข้อเท็จจริงอะไรทั้งสิ้นนะครับฉะนั้นเนี่ย ผู้ฟังทางบ้านเนี่ยจำเป็นจะต้องใส่ใจแล้วผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยต้องสนใจเรื่องต่างประเทศเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าความเกี่ยวโยงของไทยกับต่างประเทศเนี่ยมีทุกวันผมเนี่ยเน้นอยู่ในรายการนี้เสมอว่าอาเซียนเนี่ยคือชีวิตจิตใจของไทยไทยคืออาเซียนนะครับและไม่มีประเทศไหนที่นโยบายต่ออาเซียนดีขึ้นทุกวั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 นนะครับมีแต่ประเทศไทยแล้วก็ทุกๆประเทศของอาเซียนจะต้องมาเมืองไทยนะครับเพราะไทยเป็นจุดศูนย์กลางสิ่งเหล่านี้เนี่ย จึงไม่ต้องพูดว่าอาเซียนสำคัญแค่ไหนประเทศไทยมีบทบาทอย่างไร ประเทศไทยคือ ดี เอ็น เอ ของอาเซียนจบฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเข้าใจแล้วก็ หาประเด็นที่จะมาเสริมสร้างนะครับไอ้นี้สำคัญมากแล้วผมคิดว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทยนะอย่างในกรณีของประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์อินโดนีเซียนะครับประชาชนเนี่ยให้ความสนใจบทบาทของประเทศตัวเองในเวทีการเมืองภูมิภาคแล้วก็ต่างประเทศอย่างยกตัวอย่างเนี่ย ในอินโดนีเซียตอนนี้ให้ความสนใจ เรื่องการเป็นเจ้าภาพ จี ยี่สิบ มากๆนะครับของเราก็จัด เอเปก นะครับของกัมพูชาเองซึ่งเป็นประเทศเล็กตอนนี้ก็ดูบทบาทตัวเองก็อยากจะเห็นว่าเออเราเป็นเจ้าภาพของอาเซียนนะเราจะต้องแน่ใจนะว่า ผู้นำของประเทศมหาอำนาจเนี่ยมาที่เราเพื่อเราจะได้แสดง วิสัยทัศน์ของเราว่าเรามีอะไรเราต้องการอะไรจากการ ที่มีความสัมพันธ์ที่ดี ในบริบทของอาเซียนแล้วก็ในบริบทของหุ้นส่วนเศรษฐกิจต่างๆครับคุณศิริวัฒน์
พี่กวีจะย้ำอยู่เสมอว่าอาเซียนจะพยายามวางตัวเป็นกลาง เพราะว่าเรารวมกลุ่มเพื่อเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้อง แต่วันนี้เราเห็นเหมือนกันว่าสัญญาณเรื่องปากท้องไม่ง่าย เราเจอภาวะข้าวของแพงแบบขึ้นเรื่อยๆ เจอราคาน้ำมันที่ยังไม่จบ เพราะเขาก็บอกกันว่าถ้ายูเครนรัสเซียไม่จบราคาพลังงานก็ไม่จบ แต่อีกมุมนึงเราได้ยินว่าประเทศลาวก็ซื้อน้ำมันราคาถูกในรัสเซีย อินเดียก็ได้น้ำมันราคาถูกจากรัสเซีย เราเริ่มไม่แน่ใจว่ามิติระหว่างประเทศของการตัดสินใจของผู้นำและผู้มีอำนาจละเอียดอ่อนมากขนาดไหน แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดความเปราะบางในการใช้ชีวิต ก็จะเกิดการชุมนุมประท้วง เกิดการก่อการหลายๆอย่าง เกิดการเรียกว่าสิ่งที่ไม่ควรจะเกิดต้องเกิดขึ้น ในวันที่ฟ้าใสบายสิริวัลพยายามหยิบทุกข้อมูลนะคะ คุณผู้ฟังมาให้คุณผู้ฟังเห็นหลากหลายมิติ แล้วกรองและเขย่า และหาวิธีหาวิธีอยู่ แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะคะ ไม่มีคำตอบสำเร็จรูป อยากพี่กวีพูดฟังให้เราฟังต่อว่า เมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้บางคนก็บอกว่าจีนเนี่ยใจถึงกว่าให้อาเซียนเนี่ยแค่เดือนเดียวเนี่ยมากกว่าที่สหรัฐเทมาที่จะให้ในแบบเยอะแยะมากมาย และความชัดเจนของรายละเอียดที่สหรัฐอเมริกาจะระบุถึงความช่วยเหลือเข้ามาในอาเซียน ก็ยังไม่ชัดเจน ในขณะที่ประชุมเอเปกบ้านเราปลายปี เมื่อสักครู่พี่กวีก็แตะเรื่องการเมือง ยี่สิบสอง พฤษภาคมเรามีเลือกตั้งผู้ว่า ตอนนี้เปิดสื่อไทยเจอแต่ดีเบตของเลือกตั้งผู้ว่าเต็มไปหมด ในอีกมุมหนึ่งที่เราเห็นชัดคือ
ใช่
เออเราบอกว่าตัวอะไรนะการอยู่ในตำแหน่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่อยู่ในตำแหน่งนายกกำลังจะครบวาระ แปด ปีตามที่กฎหมายระบุไว้ ในมุมหนึ่งพี่กวีก็เคยพูดว่า เอ๊ะแล้วใครล่ะในวันที่เราเป็นผู้นำหรือเราเป็นเจ้าภาพในการจัดเอเปกภาพประเทศไทยใจยังไง สิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เปราะบางเช่นกัน พี่กวีอยากบอกอะไรพวกเราชาวฟ้าใสในสิภัยบายสิริวัลในวันนี้ต่อ
ตอนนี้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับในช่วงที่เหลือ ตั้งแต่เดือนนี้จนถึงเดือนพฤศจิกายนก็คือการสร้างสภาพสิ่งแวดล้อมภายในประเทศไทยเนี่ยให้ทุกๆสมาชิกของ เอเปก เนี่ยมาเมืองไทยให้ได้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามประเทศใหญ่นะครับคือประเทศจีนประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วก็รัสเซียนะครับอย่าลืมนะครับว่าผมอยากจะเน้นเรื่องประเทศจีนนิดหน่อยนะครับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ย จะเป็นตัวแทนประเทศจีนเข้ามาประชุม เอเปก นะครับในวันที่ สิบแปด สิบเก้า นะครับตอนนี้เนี่ยรายละเอียดยังไม่มีแล้วก็ การที่สีจิ้นผิงเดินทางมาหรือไม่เนี่ยจะต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับเพราะว่าผู้นำประเทศจะเดินทางไปไหนเนี่ยในยุคของโรคโควิดเนี่ยจะต้องมีการเตรียมพร้อมนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ประเทศไทยเนี่ยต้องใส่ใจนะครับตอนนี้ ถ้าคุณสิริวัลติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่ามีการประชุมนะครับเตรียมการมากมายเลยเกี่ยวกับ เอเปก นะครับในไทยในวันที่ สิบแปด สิบเก้า นี้ก็จะมีการประชุมรัฐมนตรีการค้าของ เอเปก เพื่อที่จะเริ่มแล้วก็มาดูเรื่องแถลงการกรุงเทพที่จะออกในวันที่ สิบแปด สิบเก้า เดือนพฤศจิกายนนะครับก็อย่างที่ผมมักจะเน้นในรายการว่าเวลาประชุมอะไรเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ร่วมแถลงการวิสัยทัศน์เนี่ยมันสำคัญอย่างกรณีสหรัฐกับ อาเซียนเนี่ยวิสัยทัศน์ออกมาดีเข้าทางอาเซียนตอนนี้เนี่ยประเด็นมีอยู่ว่า รัสเซีย สหรัฐ นะครับมีเรื่องกันอย่างนี้เนี่ยประชุมกันเนี่ยไม่ลงเอยกันประเทศไทยก็ต้องพยายามให้ทุกคนเนี่ยมีฉันทามติฉะนั้นเนี่ย แถลงการวิสัยทัศน์กรุงเทพที่จะออกมาหลังจากที่สิ้นสุดการประชุมผู้นำนะครับในกลางเดือนพฤศจิกายนเนี่ยจะเข้าทางไทยหรือเปล่าประเทศไทยจะได้อย่างที่คิดไหมก็ต้องแสดงฝีมือนี่ผมต้องขอ ยกนิ้วให้กับเจ้าหน้าที่นะทั้งกระทรวงต่างประเทศก็ดี ของกระทรวงพาณิชย์ก็ดีหรือผู้เกี่ยวข้องนะครับที่จะต้องวางแผนดีๆรวมทั้งภาคเอกชนด้วยภาคเอกชนสำคัญมากในเอเปกนะครับ ที่จะต้องวางยุทธศาสตร์ให้ดีเพื่อที่จะ ชักจูงนะครับ ให้ ทุกสมาชิกเขตเศรษฐกิจเนี่ยมีฉันทามติไม่ใช่เถียงกันแล้วแล้วก็ ไม่มีข้อตกลงอันนั้นสำคัญที่สุดนะครับ คุณสิริวัลเนี่ยไม่ต้องดูอะไรนะครับตอนนี้เนี่ยภาวนาอย่างเดียว ก็คือให้ผู้นำมาประชุมครบหน้าเสร็จแล้วก็ตกลงกันได้ไม่ใช่เถียงกันแล้วไม่มาเสร็จแล้วก็ไม่มีฉันทามติครับคุณสิริวัลครับ
ขอบคุณค่ะพี่กวียกคำนี้น่าสนใจนะเพราะทุกครั้งที่เราติดตามข่าวการประชุมกลุ่มไหนก็ตาม จี เจ็ด จี ยี่สิบ หรือสหภาพยุโรปเราจะได้ยินว่ารอบนี้ฉันทามติไม่ออกเสียงเสียงแตกเราก็จะได้ยินพาดหัวข่าวว่ายุโรปเสียงแตกการ sanction พลังงานรัสเซียไม่เกิดอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะพี่แต่ในอีกมุมหนึ่งที่น่าสนใจกว่านั้นคือเราจะมีการประชุมปลายปีในภูมิภาคเอเชียติดติดกันทั้งที่อินโดนีเซีย จี ยี่สิบ ที่กัมพูชาอาเซียนและประเทศไทยเอเปกไล่ๆๆกันมาในวันที่อินโดนีเซียก็เนื้อหอมพอสมควรอีลอนมัสก์ที่เมื่อสักครู่พูดถึงข่าวของเขาเนี่ยก็เตรียมขยับการลงทุนแบตเตอรี่เรียกว่าขนาดใหญ่ในอินโดนีเซียแหละอินโดนีเซียก็ประกาศย้ายเมืองหลวงไปเมื่อสักไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็เป็นข่าวฮือฮาจะเห็นว่าการส่งต่อข่าวแต่ละประเทศในภาพใหญ่ออกมาในโลกให้รับรู้เนี่ยเราเห็นการเคลื่อนไปในตัวของเขาเขาอาจจะไม่บอกเราทั้งหมดแต่เราเห็นการเคลื่อนในขณะที่ประเทศไทยพี่กวีก็บอกว่าถ้าสังเกตดีๆผู้นำแต่ละประเทศก็ยังคงมาเยือนไทยแสดงว่าไทยก็ยังเป็นจุดสำคัญในอาเซียนแต่เราจะรักษาจุดสำคัญนี้ได้มากน้อยแค่ไหนมิติแต่ละภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นภาครัฐซึ่งคนที่ทำงานหนักคือกระทรวงพาณิชย์กระทรวงการต่างประเทศหรือแม้แต่กระทั่งภาคเอกชนก็สำคัญและคนในประเทศก็สำคัญถ้าเรามีภาพเหตุการณ์ที่ไม่น่าสนใจหรือไม่น่าไว้วางใจพี่กวีพูดถึงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนที่ค่อนข้างจะมาแน่นอนและในการประชุมเอเปก สิบแปด สิบเก้า พฤศจิกายน หมายความว่าสิ่งตรงนี้ละเอียดอ่อนนะคะเพราะล่าสุดจีนก็ยังประกาศปิดประเทศมากขึ้นไม่ให้คนในจีนเดินทางออกนอกประเทศเพราะโควิด
ถูกต้อง ถูกต้องใช่แล้ว
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว ใช่
อ่าพี่กวีอยาก
ใช่ประเด็นนี้สำคัญครับ
อยากเสริมอะไรเพราะในระหว่างที่เกาหลีเหนือซึ่งไม่เคยบอกมาก่อนก็ออกมายอมรับว่าเอาล่ะประชาชนเขาติดโควิดแล้วปาเข้าไปหลายแสนเห็นภาพผู้นำของเกาหลีเหนือประชุมแล้วใช้มาสก์ปิดปากปิดหน้าครึ่งนึงซึ่งไม่เคยเห็นภาพแบบนี้อะไรกำลังจะเกิดขึ้นในอาเซียนในเอเชียแล้วก็ผู้นำต่างๆที่จะต้องมาให้ไทยมาที่ไทยให้ได้ยังไงต่อดีคะ
คือตอนนี้เนี่ยตอนนี้ความสนใจของโลกเนี่ยจะมาสู่เอเชีย นะครับเนื่องจากว่าสถานการณ์ในยุโรปนะครับจะตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากสวีเดนฟินแลนด์เข้าไปเป็นสมาชิกองค์การนาโตจะทำให้องค์การนาโตเนี่ยเข้มแข็งขึ้นและในขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่จะตามมาก็มีภัยคุกคามมากขึ้นนะครับผมเคยเน้นในรายการนี้ว่ายุโรปที่แบ่งแยกรัสเซียออกไปจะเป็นยุโรปที่อ่อนแอเพราะว่าครึ่งหนึ่ง ของยุโรปเนี่ยเป็นรัสเซียรัสเซียเป็นส่วนหนึ่งฉะนั้นการที่จะตัดแขนข้างขวา ออกไปเนี่ยมันเท่ากับทำลายร่างกายนะครับทั้งระบบเลยนะครับส่วนเอเชียเนี่ย ตอนนี้ใครๆก็ให้ความสนใจหนึ่งการลงทุนเงินทองต่างๆก็จะเข้ามาแล้วก็แน่นอนประเด็น สองสาม ประเด็นที่คนจะมุ่งไปก็คือหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับ คาบสมุทรเกาหลีนะครับ การที่จะลดขีดความสามารถ ของเกาหลีเหนือในด้านการผลิตขีปนาวุธติด หัวนิวเคลียร์นะครับแล้วก็การที่จะส่งเสริมความมั่นคงของ การขนส่งสินค้า Sea Lane of Communication ทางทะเลนะครับแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นประเด็นที่เราประเทศในภูมิภาคจะต้องช่วยกันแก้ไขแล้วก็อาเซียนเนี่ยจะมีบทบาทมากแน่นอนจีนแน่นอนอินเดีย เกาหลีญี่ปุ่น จึงอธิบายได้ว่าไบเดนตอนนี้เนี่ย ก็จะเดินทางมาที่ประเทศเกาหลีแล้วก็ญี่ปุ่นเพื่อที่จะประชุมที่เรียกว่าภาคีสี่ฝ่ายนะครับคุยกันเรื่องความมั่นคงนะครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่แต่ผมไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่ผมเนี่ยสนใจอยากจะเห็นว่า ประเทศไทยเป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียนเนี่ยจะนำพาอาเซียนเนี่ยในการแก้ไข ปัญหาในภูมิภาคนะครับอย่างไรไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจหลังโควิดไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ วิกฤตในเมียนมานะครับของเราเนี่ยวิกฤตในเมียนมารายการนี้เน้นอยู่เสมอว่าวิกฤตเมียนมาในไทยเนี่ยรู้สึกว่าจะรุนแรงแล้วก็ มีผลเนี่ยมากกว่าวิกฤตเมียนมาในเมียนมาซะอีกเพราะว่าเรามี คนจำนวนห้าล้านกว่าคนเนี่ยที่ เป็นแรงงานอยู่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็ส่วนหนึ่ง หนึ่งจุดสองสาม ล้านคนนะเท่านั้นที่มีการจดทะเบียนนะครับฉะนั้น บทบาทไทยเนี่ย ในเวทีของเอเชียนะครับตั้งแต่นี้ต่อไปสำคัญมากๆแล้วก็ เราจะทำได้ดีแค่ไหนเนี่ย สภาพสิ่งแวดล้อมภายในความสมานสามัคคี ของคนไทยภายในประเทศเนี่ยจะเป็นแรงผลักดันนะครับที่สำคัญผมจะยกตัวอย่างเนี่ยสิงคโปร์ดีอย่างหนึ่งนะครับคือหนึ่ง มีความสามัคคีในประเทศสาเหตุหนึ่งก็คือว่า สื่อมวลชนของเขาเนี่ย ไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเพราะว่าถ้าวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยมีเรื่องนะครับ ซึ่งต่างจาก ประเทศไทยนะครับและประเทศมาเลเซียก็เช่นกันจะเห็นว่าความเป็นน้ำหนึ่งน้ำเดียวกันเนี่ย ในการเมืองระหว่างประเทศเนี่ยเวลาเขาส่งภาพออกไปเนี่ยนะครับ ภาพ ภาพทัศน์ออกไปเนี่ยจะออกมาดีภาพทัศน์เนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า optics นะครับสำคัญมากเพราะว่ามันเกี่ยวกับการสร้างจินตนาการของแต่ละประเทศนะครับในส่วนหนึ่งแล้วประเทศไทยในเรื่องการท่องเที่ยว ในเรื่องการให้ความ อบอุ่นแก่คนที่มา เที่ยวประเทศไทยเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่ห่วงอยู่แล้วแต่เราจำเป็นที่จะต้องเพิ่มอำนาจทางด้านเกี่ยวกับ การสร้างเงื่อนไขที่จะเสริมสร้างฐานะประเทศไทยในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ของอาเซียนแล้วก็ของโลกนะครับในช่วงข้างหน้านี้ในยุคที่เราต้องฟื้นฟูจากเศรษฐกิจโควิดครับคุณศิริวัฒน์
เรายังอยู่กับคำว่าโควิดสองปีกว่าผ่านมาความสะบักสะบอมของหลายๆประเทศบางประเทศเรียกว่าล้มละลายเข้ามาเยือนต้องกู้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เพิ่มขึ้นยังรอการอนุมัติก็มีหลายประเทศที่เราเห็นเราเห็นการผู้นำต้องถูกขับไล่ให้ลาออก เอ่อโรคโควิดยังไม่จบล่าสุดสุดท้ายก็ยังมีการพูดถึงด้วยค่ะพี่กวีว่า อุ้มได้ยินข่าวมานะพี่ก็คือว่าคนที่เป็นลองโควิดหลังจากโควิดหายแล้วเนี่ย เริ่มมีอาการที่เขาเห็นสถิติชัดขึ้นเกิดการอ่อนเพลียเกิดการหลงลืมนั่นเป็นสิ่งที่เราได้ยินเพราะฉะนั้นเขาคงยังย้ำกันอยู่ว่าถ้าเป็นไปได้การรักษาสุขภาพให้ไม่เป็นเลยน่าจะดีที่สุดนั่นเป็นการทำลายทรัพยากรของคนทั้งโลกเลยนะคะแต่ในอีกมุมหนึ่งเราได้ยินแล้วว่าเปิดเทอมที่กำลังจะถึงนี้คือวันพรุ่งนี้แหละประเทศไทยเราเนี่ยจะกลับมาเรียนออนไซต์ตามโรงเรียนและจะกลับมาใช้เด็กจะเดินทางไปโรงเรียนความละเอียดอ่อนของสังคมมีความซับซ้อนไปซ้อนมาทั้งในประเทศและระหว่างประเทศ สามสี่ นาทีสุดท้ายวันนี้ที่เราคุยกัน สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่กวีอยากทิ้งอะไรให้ผู้ฟังฟ้าใสบายสิริวัลเชิญค่ะ
ประเด็นเนี่ยที่สำคัญที่สุดตอนนี้เนี่ยนะครับก็คือว่าคนไทยเองเนี่ยต้องดูแลคนไทยด้วยกันนะครับเพราะว่าเราเจอสภาพทั้ง เกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับสภาพค่าครองชีพนะครับแล้วก็สภาพสิ่งแวดล้อมในระดับประเทศในระดับภูมิภาคแล้วก็ในระดับระหว่างประเทศเนี่ยไม่เอื้ออำนวยที่จะให้มีสภาพปกติฉะนั้นการที่เราเนี่ยสามารถตั้งตัวได้มีความเข้าใจแล้วก็ปรับตัวเองนะครับให้เข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีความเข้าใจที่ถูกต้องเนี่ยสำคัญมาก เพราะมิฉะนั้นแล้วเราอยู่ในสังคมที่มีข้อมูลที่สับสนนะครับมีข้อมูลที่ลวงหลอกที่จะทำให้เราเนี่ยไขว้เขว ฉะนั้นมีความจำเป็นนะครับในฐานะที่เราเป็นส่วนหนึ่งของสังคม ของของภูมิภาคของโลกเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจที่ดีแล้วก็ ถ้าเรามีความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับมีข้อมูลที่ ไม่คลาดเคลื่อนเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องกลัวเข้าใจแล้วก็สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณสุขค่าครองชีพการปรับตัวอะไรหรือการเตรียมตัวในอนาคตครับคุณศิริวัฒน์
ทั้งหมดนี้เรากำลังอยู่ในภาวะของโลกที่เรียกว่าอัตราเงินเฟ้อแต่ละประเทศที่ประกาศมา เรายังคงจำกันได้เงินเฟ้ออเมริกาเดือนเมษายนอยู่ที่ แปดจุดสาม เดือนมีนาคมอยู่ที่ แปดจุดห้า แม้มีแนวโน้มก็จะเพิ่มเฟ้อต่อไปอีก ในขณะที่เฟดธนาคารกลางสหรัฐก็ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อจะเอาชนะเงินเฟ้อ ทั้งที่นักเศรษฐศาสตร์ทั่วโลกก็บอกว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในครั้งนี้ของธนาคารกลางสหรัฐไม่ใช่ตัวแก้ปัญหาเงินเฟ้อที่แท้จริง เพราะเงินเฟ้อครั้งนี้เกิดจาก supply หรือ cost push inflation เพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนทุกอย่างที่เพิ่มขึ้น ถ้าใครฟังเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาดร.อาร์มตั้งนิรันดร์พูดชัดเจน เราเข้าสู่ยุคโลกต้นทุนแพง โลกดอกเบี้ยแพง แต่เวลาที่เราฝากเงินเนี่ยอัตราผลตอบแทนเงินฝากยังไม่ค่อยขึ้นนะคะ แต่อัตราดอกเบี้ยเงินกู้นี่ไปเร็วเลยค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้จะกลับมาเปิดเทอมค่าครองชีพผู้ปกครองทั้งหลายในประเทศไทยรายการนี้ไปทั่วประเทศระมัดระวังและค่อยๆค่อยๆจัดเรียงความสำคัญจากข้อมูลข่าวสารที่เรานำมาเล่าสู่กันฟังวันนี้พี่กวีจงกิจถาวรมาบอกให้เราเห็นชัดตระหนักมากขึ้นว่าทุกประเทศในโลกใบนี้เนี่ยนโยบายระหว่างประเทศสำคัญยังไงการรวมกลุ่มแต่ละกลุ่มสำคัญยังไงประเทศไทยอยู่ในมิติของทั้งกลุ่มที่เราพูดมาหมดก็คืออาเซียนเอเปกแต่ จี ทเวนตี้ เนี่ยเราน่าจะไม่ได้อยู่ถูกไหมคะพี่กวี
ใช่แล้ว
อือฮึถามนิดนึงค่ะพี่กวีมองการเลือกตั้งฟิลิปปินส์ที่จบไปยังไงบ้างทิ้งท้ายก่อนหมดเวลาวันนี้
อ๋อฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่น่าสนใจเพราะว่าเป็นประเทศเดียวที่มีคนอาศัยอยู่นอกประเทศเนี่ยเป็นจำนวนมากถึงสิบเอ็ดล้านคนนะครับแล้วก็ในจำนวนนี้เนี่ยล้านกว่าคนเนี่ยเป็นแรงงานไม่ว่าเป็นมุมไหนในโลกนี้ก็จะเจอคนฟิลิปปินส์นะครับไม่ว่าจะบนอากาศบนทะเลนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง บริษัทเดินเรือสำราญทั้งหลายเนี่ยคนฟิลิปปินส์แทบทั้งนั้นนะครับฉะนั้นการที่คนฟิลิปปินส์เนี่ยตัดสินใจเลือกประธานาธิบดีคนใหม่บองบองนะครับซึ่งเป็นลูกชาย ของอดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์เดมาโกสเนี่ยก็มีคนออกมาประณามว่าทำไมถึงทำอย่างนั้นนะครับแต่ผมคิดว่าคนฟิลิปปินส์รู้ดีว่าเขาต้องการอะไรเวลาเลือกผู้นำเนี่ยเราจะต้องเคารพในสิทธิของเขานะครับแล้วนี่เป็นประชาธิปไตยนะครับไม่ว่าหลายคนก็บอกว่าเขาเอาชนะได้เป็นเพราะว่าเขารู้จักวิธีใช้โซเชียลมีเดียตอนนี้โซเชียลมีเดียหรือไม่การใช้สื่อมวลชนทุกแขนงเนี่ยก็เป็นวิธีการหาเสียงส่วนหนึ่งนะครับสิ่งเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นในสังคมไทยเช่นกันนะครับสำหรับผมแล้วผมคิดว่า คนฟิลิปปินส์ตอนนี้เนี่ยต้องการที่จะ หลุดพ้นจากความยากจนเพราะในช่วง ของประธานาธิบดีดูเตอร์เต้เนี่ยให้ความสนใจในเรื่องการปราบปรามยาเสพติดซึ่งทำให้มีการวิสามัญเนี่ยเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็สิทธิมนุษยชนที่ถูกละเมิดเนี่ยกลายเป็นประเด็นทำให้หลายๆอย่างนะครับวิถีชีวิตของฟิลิปปินส์เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ
โอ้ น่าสนใจไว้ต้องคุยกับพี่กวีเรื่องพวกนี้บ้างเนาะมิติของบ้านเขาเพื่อสะท้อนมายังบ้านเรา แล้วพี่กวีก็บอกไปแล้วว่าแรงงานของพม่าหรือเมียนมาเนี่ยอยู่ในบ้านเราห้าล้านคนขึ้นทะเบียนจริงๆเนี่ยสองถึงสามล้านคน สิ่งเหล่านี้ทิ้งไว้เป็นข้อคิดวันนี้หมดเวลาแล้วที่จะคุยกับพี่กวี แต่ไม่หมดเวลาที่จะคุยในสัปดาห์ต่อๆไปขอบคุณพี่กวีจงกิจถาวรนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ